สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้นะครับ อยากจะ แนะนำอย่างนี้ว่าให้ช่วยกันมาดูดวงส่วนตัวกันเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เงียบมากเลยอีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อผมอยู่ไม่ได้พวกคุณก็อาจจะไม่มีคำพยากรณ์อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคือถ้าไม่คุมผมก็ไม่ทำมาพูดง่ายๆนะครับแต่เข้าใจว่ามันเป็นสิ้นเดือนแล้วเนาะช่วงนี้นะครับไงก็ใครมีพอจะมีสตางค์ก็อยากดูก็ช่วยมาอุดหนุนมาดูกันด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของวาสนาหรือจุดกำเนิดภพเรือนตนุนะครับเรามาทำความเข้าใจกันเลยแล้วก็มาพยากรณ์กันเลยครับ ภพตนุเนี่ยเป็นภพที่สำคัญมากๆเป็นภพตัวตนวาสนาความคิดความรู้สึกและก็ การ แสดงออกนิสัยอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมจะพูดแค่จุดๆหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีอีกหลายเรื่องราวตามจริงอ่ะพื้นวาสนาเนี่ยพูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบนะครับในของคนละราศีเนี่ยเพราะว่า มันมีหลายเรื่องให้ต้องพูดทั้ง12ภพเรือนเลย12เรื่องราวแต่เราจะพูดแค่เรื่องเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเราจะแยกเป็นคลิปๆเอาเนาะเราจะไม่พูดเกินคำว่าวาสนาจุดกำเนิด ตัวตนอะไรประมาณนี้นะครับความคิดนิสัยนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยครับจุดกำเนิดทางขวามือตนุราศีกุมได้ทั้งราศีและลัคนาทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ภพตนุกันนะครับตนุตัดสื่อออกคือตนคือตัวตนคือตัวฉันคือตัวเราคือจุดกำเนิดหมายถึงเราคลอดจากครรภ์มารดาอยู่รอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับ บางคนไม่ได้เกิดนะครับแต่เราเกิดมาแล้วดังนั้นเนี่ยก็มี คือเขาดูดวงคนเป็นดังนั้นก็ต้องเริ่มต้นทั้ง12ราศีเกิดขึ้นเป็นตัวตนก็คือผู้ที่เกิดราศีกุมหรือลัคนากุมที่กำลังฟังอยู่เนี่ยนะครับก็คือตนุราศีกุมตรงนี้นะครับมันหมายถึงจุดวาสนาของตัวเราสิ่งที่มองไม่เห็นคือวาสนาสิ่งที่มองเห็นคือตัวตน คือนิสัยคือ รูปร่างที่คุณปรากฏแบบเห็นด้วยกายหยาบเนี่ยแหละครับประมาณนั้นนะครับอันนี้คือหมายถึงแฝงไว้ทั้งสองรูปแบบทั้งมองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้ด้วยวาสนาของเรามองเห็นไม่ได้ครับไม่มีใครรู้หรอกว่าวาสนาของเราเนี่ยจะไปจุดจบอยู่ที่ตรงไหนจะไปเริ่มต้นที่ตรงไหนแต่อย่าลืมนะ ทุกอย่างอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มัน คืออนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยแต่มันก็จะมีพื้นฐานพอจะคาดเดาได้บ้างก็คือโหราศาสตร์จะรู้หมายถึงอนาคตของคุณเนี่ยเขากำหนดมาแล้วแหละว่าคุณจะต้องเป็นยังไงแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นตายตัวนะครับหมายความว่า มนุษย์เราเนี่ยมีพรวิเศษชนิดหนึ่งที่หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์อำนาจในการคิดการวิเคราะห์การตัดสินใจและการกระทำหมายความว่าความคิดเชื่อมโยงกับการกระทำมีความเจตจำนงลงไปนะครับการกระทำคือการ เพิ่มความเจตจำนงลงไปหมายความความตั้งใจทำนั่นแหละครับมันก็จะเกิดผลออกมาเขาเรียกว่า action มันก็จะเกิด ผลลัพธ์ออกมาถูกไหมครับพอผลลัพธ์ออกมาตรงนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงกรรมชะตาชีวิตของเราได้ครับแต่เราต้องรู้ก่อนว่า เราอยู่จุดไหนหมายถึงว่าชะตาชีวิตของเราได้ถึงไหนถ้าเราไม่รู้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเราได้ถูกไหมครับในเมื่อเราไม่รู้อนาคตอนาคตเป็นสิ่งที่ก็ไม่รู้อีกเพราะว่า มนุษย์เรา ถูกออกแบบมาให้ลืมครับ คือหมายความว่าอดีตก็ลืมอนาคตก็ลืมจำได้แต่ปัจจุบันนะครับ บางคนอดีตจำได้แต่หลายคนลืมนะครับเพราะว่า ตอนเด็กเราก็ลืมไปแล้วว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ลืมเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแต่เอาเป็นว่า เขาให้ลืมหมดเลยทำให้เราอ่ะต้องโฟกัสกับปัจจุบันเพราะปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเองจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอนาคตในอนาคตข้างหน้านะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเข้าใจในกฎของ อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ อยากดีอนาคตเนี่ยทำปัจจุบันสิ กรรมเนี่ยแก้ได้กรรมในแต่ต้องแก้ในกรรมปัจจุบันเท่านั้นนะครับอดีตแก้ไขไม่ได้เพราะผ่านไปแล้ว อนาคตแก้ไขไม่ได้เพราะเราไม่ทราบ เราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอจำไว้นะครับอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอไม่มีจุดตายตัวแต่ โหราศาสตร์พอจะรู้เบื้องต้นได้ว่า จุดหมุดหมายสำคัญของคุณเนี่ยในอนาคตเนี่ย มันเป็นยังไงเราพอจะรู้ได้แต่เราสามารถเบี่ยงเบนกรรมเราได้ก็หมายความว่าเราทำปัจจุบันเนี่ยแก้ไขอนาคตได้เช่นเขาบอกว่าคุณเนี่ย จะไม่เหลืออะไรเลยนะในชีวิตข้างหน้าถ้าเปิดคุณยังสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้และบังเอิญว่าพยากรณ์ตรงด้วยว่าฉันเป็นคนใช้เงินเปลืองฉันมีเงินเท่าไหร่ฉันก็ใช้หมดฉันไม่เหลือเงินเก็บแม้แต่บาทเดียวเงินเดือน 20,000 30,000 ฉันก็ใช้หมดเลยอย่างเงี้ยครับ บ้านช่องห้องหอก็ ไม่มีอ่ะพ่อแม่ เขาเรียกอะไรเช่าเขาอยู่อย่างเงี้ยครับ อะไรแบบเนี้ยคือคุณไม่มีความมั่นคงแต่อย่างใดเลยมันก็บอกอนาคตแล้วว่าคุณจะต้องเป็นยังไงถูกไหมครับดังนั้นวิธีการแก้ก็คือเรารู้แล้วว่าโหราศาสตร์ดูได้ว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะไม่มีนะบ้านนะคุณจะไม่มีอะไรนะ เราก็แก้สิแก้แต่ปัจจุบัน วางแผนปัจจุบันเพื่อให้อนาคตเนี่ยดีขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตใหม่ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแก้ไม่ได้มันจะเปลี่ยนไม่ได้ มันจะเปลี่ยนได้อยู่ไหมหรือไม่นั้นน่ะมาอยู่ที่แรงกรรมของคุณนะครับจำไว้เลยเนี่ยคือโหราศาสตร์โหราศาสตร์รู้ไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงกรรมครับไม่ใช่รู้ไว้เพื่อรู้เฉยๆถ้ารู้เฉยๆเขาไม่รู้กันหรอก พอรู้แล้วก็เจ็บปวดรู้แล้วก็เป็นทุกข์รู้ทำไมครับหลายคนชอบแม่นไม่แม่นนั่นแหละรู้ทำไม มันเป็นสิ่งที่เขาให้เราลืมไม่ใช่ให้เรารู้โหราศาสตร์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรารู้แบบนั้นครับเขามีให้รู้แล้วตื่นรู้ไม่ใช่รู้แล้วงมงายกับมัน อ๋อฉันจะต้องแบบนี้จะต้องแบบนี้จะต้องแบบนั้นคือแบบ หลายคนไม่เข้าใจชีวิตคือน่าสงสารเป็นคนที่แบบ ไม่เข้าใจอะไรเลย คือมนุษย์เราอะมีสมองครับเราไม่ใช่เป็นเหมือนพวกอันนี้ไม่ได้ด่านะเหมือนเป็นพวกสัตว์เหมือนเป็นพวกต้นไม้ที่แบบ มันถูกแบบไหนมันก็ทำแบบนั้นคือสัตว์เนี่ยใช้อารมณ์ไม่ใช้ความคิดมันไม่มีทางที่จะดีขึ้นมาได้หรอกเพราะมันก็ใช้อารมณ์ของมัน ต้นไม้ไม่มีชีวิตจิตใจมีแต่การเจริญเติบโตมันก็ได้เป็นแค่นั้นมันก็คือได้รับแสงเท่าไหร่มันก็ได้แค่นั้นเพราะมันยึดอยู่กับที่ถูกไหมครับมันมีข้อจำกัดสัตว์ไม่มีข้อจำกัดเหมือนคนแต่สมองมันไม่ได้พัฒนาเหมือนคนคนเรามีสมองเพื่อพัฒนาดังนั้นเนี่ยคนเรามีสิทธิ์หลีกเลี่ยงคุณคิดดูว่ามนุษย์เรามีพรวิเศษขนาดเนี้ยแต่เราอ่ะไม่ใช้ในพรวิเศษนั้นแต่เรากลับไปหลงกับคำว่าอวิชชา กับคำว่าไสยศาสตร์นะครับคือบางคนไม่ได้บอกไม่ฉันนับถือพุทธฉัน ไม่เคยไปเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไม่ใช่หมายถึงความคิดของเราอะเบี่ยงเบนไปในทางไสยศาสตร์หมายถึง ไปยึดติดกับความไม่รู้ยึดติดกับความที่แบบใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณของความดิบมนุษย์น่ะมันคือเหมือนไม่ต่างกับสัตว์นะครับ สันดอนดิบมนุษย์เราเนี่ยไม่ต่างจากสัตว์เพราะว่ามันก็คือการ ทำลายกันไม่พอใจฉันก็ทำลายเธออย่างเงี้ยเหมือนสัตว์น่ะที่แบบหมามัน ไม่ถูกกันมันก็กัดกันน่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่เราอะไม่จำเป็นต้องไปกัดกับใครถูกไหมครับเราก็ทำให้ดีกว่าเพื่อให้เขาอิจฉาได้ทำให้เขาแบบให้รู้ไว้ว่าฉันก็มีดีกว่าเธอนะอะไรเงี้ยคือไปพัฒนาตัวเองดีกว่าถ้าเป็นมนุษย์เราต้องแก้แค้นด้วยวิธีนี้ไม่ใช่แก้แค้นด้วยวิธีการไปตอบโต้กลับคืนอะไรแบบนั้นเข้าใจไหมครับเนี่ยก็คือลักษณะของความเป็นมนุษย์เราเนี่ยอันนี้ทุกคนรู้แหละครับผมเข้าใจแต่อยากให้อธิบายให้ฟังว่า ในเมื่อเรามีสมองที่มากกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เราควรจะใช้มันให้มีประโยชน์มากกว่านั้นทำให้เรามีคุณค่ามากกว่านั้นให้เราได้ขึ้นชื่อว่าฉันคือสัตว์ประเสริฐไม่ใช่ เป็นประเภทเดียวกันกับพวกเธอที่เป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ยครับเข้าใจหรือยัง ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเสพติดกับความแม่นกับไม่แม่นมากจนเกินไปแต่ผมเข้าใจว่ามันจำเป็นเพราะว่าเราต้องเลือกอาจารย์ผมเข้าใจแต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่าเราอะรู้ไว้เพื่อแก้กรรมไม่ใช่รู้ไว้เพื่อสนุกขำๆนะครับเพราะถ้าสนุกขำๆมันเป็นทุกข์ครับบอกไว้ก่อนเนาะการที่รู้ล่วงหน้ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีผมเนี่ยเคยยึดติดกับการที่เฮ้ยศาสตร์เนี้ยรู้อดีตรู้อนาคตอยากเรียนจังเลย อยากรู้อนาคตตัวเองอยากรู้อดีตตัวเองแต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งได้เบรกคืออาจารย์คนที่ผมอยากเรียนนี่แหละแต่ผมรู้สึกนอยมากเลย เขาบอกว่าจะรู้ไปทำไม ในเมื่อรู้แล้วเราอาจจะเป็นบ้าก็ได้เพราะว่า เรา อาจจะทำเลวร้ายไว้ในอดีตมากๆอะไรเงี้ยครับ คือมันก็สะท้อนถึงตัวสะอึกเลยครับว่าแบบ ชีวิตเราไม่ได้ดีเหมือนชาวบ้านเขาเลยชีวิตเราเนี่ยลำบากย่ำแย่เพราะเราคงจะมีบาปมากกันเนาะอะไรเงี้ยถ้าเรารู้เราคงจะบ้าอย่างที่อาจารย์ว่าก็ได้หรือไม่เราก็คงจะนอยมากเลยขนาดแค่อาจารย์ปฏิเสธแค่นี้เรายังนอยอ่ะ เราจึงต้องมีการตื่นรู้นะครับโอเคขออภัยที่พูดมายาวถึง9นาทีนะครับหลายคนมีคนมาตำหนิผมในบางช่องไม่ใช่ในบาง ราศีว่าผมมาพูดเยอะพูดยาวกว่าจะเข้าการพยากรณ์6นาทีอันนี้ก็9นาทีแล้วยังไม่เข้าเลย แล้วแต่ครับอยากพูดอะไรก็พูดเพราะว่าผมรู้หน้าที่ของผมดี ตัวคุณไม่มีหน้าที่ฟังก็ฟังครับไม่อยากฟังก็ออกไปประมาณนั้นเนาะคืองอนะไม่ใช่ไม่งอแต่ถ้าไม่เข้าใจกันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่เพราะว่าคุณก็ไม่สบายใจผมก็ไม่สบายใจดังนั้นเนี่ยก็ถึงจุดนี้ก็แล้วแต่เนาะเอาเป็นว่า ผมมีจุดยืนนะครับคุณก็มีจุดยืนของคุณผมก็มีจุดยืนของผม เอาเป็นว่า ก็เสียใจถ้ามีคนจะพูดจะด่าจะว่าหรืออะไรใดๆแต่ก็ทำไงได้มันก็มีคนรักคนเกลียดเป็นเรื่องปกตินะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าการพยากรณ์ไม่มีอะไรมากก็ตนุภพเดียวอะตนุภพเดียวเนี่ยตัวตนเป็นธาตุลมกลางธาตุใช่ไหมครับจำ keyword ผมจะให้ keyword คุณสำคัญไว้จะได้ว่าไม่ไร้สาระหรือแบบไม่ได้อะไรเลยอะไรแบบเนี้ยผมจะให้ keyword สำคัญที่ทุกคนจะได้ไปโดยที่หมอดูคนอื่นเขาไม่เคยให้พวกคุณและคุณจะไม่มีวันได้จากคนอื่นแน่นอนนะครับ คือเพราะว่ามันมีแต่ช่องเรา ช่องอื่นไม่มีเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้มานั่งพูดแบบนี้นี่คือวิชาเรียนเพราะบางคนอาจจะไม่ได้เรียนวิชานี้ด้วยซ้ำนะครับผมจะให้เคล็ดลับไปบางคนอาจจะบอกว่าผมพูดใหญ่พูดโตแล้วแต่ครับเอาเป็นว่า ผมพูดความจริงไม่ได้หมายถึงทุกคนจะได้เรียนแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะใครเรียนฟรีไม่มีทางได้รู้แน่นอนอ่ะทีนี้เรามาดูกันอันดับแรกคุณเป็นธาตุลมกลางธาตุผมจะให้การศึกษาแบบผู้ใหญ่นะไม่ได้บอกทั้งหมดให้คุณเนี่ยไปคิดกันเองเพราะอย่าลืมว่าชีวิตเป็นของคุณคุณต้องเลือกทำเองของคุณไม่มีใครมานั่งบอกคุณได้ตลอดเวลาผมได้แค่แกะไกด์หรือแนะแต่ผมไปบอกให้คุณทำซ้ายทำขวาหันหน้าหันหลังไม่ได้ครับคุณไม่ใช่หุ่นกระบอกที่ผมจะต้องเชิดคุณเนาะและไม่มีสิทธิ์ด้วยนะครับผมไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับกรรมของใครโอเค อ่ะอันดับแรก ลมกลางธาตุลมมันคืออารมณ์อารมณ์มันคือความรู้สึกคือ พูดง่ายๆว่าลมเนี่ยมันคือ passion นะครับคนราศีกุมเนี่ยผูกติดกับ passion หมายความว่า ฉันเนี่ย มีแรงที่จะทำอะไรในโลกใบนี้หรือใช้ชีวิตในโลกใบนี้ คุณสังเกตดีๆไปถามใจตัวเองดีๆมันอยู่ที่ passion จริงไหม มันอยู่ที่ความต้องการความปรารถนาความที่แบบ มันต้องมีอะไรดลใจคุณก่อนน่ะพูดง่ายๆคือต้องรู้สึกก่อนต้องรู้สึกพอใจก่อน คุณถึงจะมีแรงที่จะทำอะไรบางอย่างถ้าเผื่อรู้สึกคือมันแล้วแต่อารมณ์อย่างเช่นถ้าคุณรู้สึกแบบห่อเหี่ยวคุณก็ไม่อยากทำอะไรเลยก็จะนั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ก็แบบ ฟาดงวงฟาดงาไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่พอมี passion ปุ๊บมีความอยาก พูดง่ายๆว่ามันคือความอยาก อยากเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นมันอยู่ในทางธรรมเรียกว่า โลภโกรธหลงนะครับความอยากมันก่อให้เกิดโลภโกรธหลงหมายความว่าคนราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวราหูราหูยังเป็นตัวแทนของโลภะนะครับก็คือความโลภนะครับความโลภตัวนี้มนุษย์ทุกคนมีหมดเพราะทุกคนมีราหูหมดแต่ที่ว่าคนกุมเนี่ยค่อนข้างเด่นกว่าชาวบ้านเพราะราหูตัวเนี้ย มันเป็นตัวตนของฉันน่ะตัวตนของคุณน่ะเข้าใจปะ ตัวตนของฉันฉันเป็นราหูดังนั้นเนี่ยฉันก็จะมีความโลภกว่าชาวบ้านแต่ไม่ได้แปลว่าคนลัคนากุมจะโลภกว่าคนอื่นนะคนราศีกุมคือคนที่ดาวอาทิตย์เป็นประนะครับมันก็หมายความว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนโลภขนาดนั้นแต่ลัคนากุมก็ต้องอยู่ที่ดาวราหูเด่นหรือไม่ ถ้าเปิดใครดาวราหูเด่นในดวงชะตาจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลภแต่คนที่ดาวราหูไม่เด่นก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโลภหรือบางราศีจะไม่ค่อยโลภอันนี้แล้วแต่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งของดวงดาวไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนโลภหรือไม่ตัดสินไม่ได้ครับตัดสินที่ดวงโอเคนะเพราะดวงมันไม่เคยโกหกคนนะครับทีนี้ อยู่ที่ตำแหน่งของดวงดาวคือดาวราหูว่าเด่นแค่ไหนโลภไม่โลภตัดสินกันตรงนั้นไม่ได้มาตัดสินกันตรงที่ว่าฉันโลภหรือไม่โลภแค่พูดเพียงลมปากของคนนะครับเพราะคนเราโกหกกันได้โอเคทีนี้ ดาวราหูเนี่ยมันคือข้อดีราหูมีสองด้านครับราหูขาวกับราหูดำราหูขาวคือทางธรรมทางฝ่ายดีฝ่ายคุณธรรมฝ่ายสุจริตนะครับคือมันไม่ได้แปลว่าฝ่ายทางธรรมอย่างเดียวแต่มันหมายถึงว่าทางธรรมหมายความว่าไปในทางชอบ แต่ราหูดำคือไปในทางมิชอบโอเคนะครับก็คือเราแยกกันได้แหละอันไหนดีอันไหนชั่วมนุษย์เราทุกอย่างรู้หมดแหละแต่แค่ว่าจะทำเป็นว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจบางคนน่ะ ชั่วก็รู้แต่ก็ทำแต่ก็เข้าใจไงแต่ก็ยังทำอะไรเงี้ยอันนี้มันคนละเรื่องนะแต่หมายความว่าทุกคนรู้แหละแต่ก็ยังทำนะครับอันนี้มันอีกเรื่อง แต่เอาเป็นว่าทุกคนแยกแยะออกหมดนะครับเนี่ยแหละมันราหูมีสองด้านทีนี้คุณรู้ไหมว่าดวงดาวมันบอกได้ด้วยนะว่าคนไหนราหูดำคนไหนราหูขาวแต่โชคดีที่ผมราหูขาวครับไม่ใช่ราหูดำนะครับอันนี้ต้องไม่ได้มาเยินยอตัวเองแต่แค่บอกว่าผมเนี่ยคือบอกให้รู้ว่ามันบอกได้และตัวผมเนี่ยก็ได้ดันได้ราหูขาวพอดีนะครับ ประมาณนี้ ใครที่อายุพอๆกับตัวผมเนี่ยไล่เลี่ยกันเนี่ยก็จะเป็นราหูขาวนะครับหมายถึงอยู่ในช่วงอายุเดียวกันเพราะว่าราหูจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ๆกันนะครับจึงทำให้ มันปีครึ่งด้วยไงดังนั้นเนี่ย1ปีที่เราอยู่มันจะต้องเป็นราหูขาวแน่นอนนะครับอะไรประมาณนี้แต่ผมขอไม่บอกอายุนะ ทีนี้ มีหลายคนเห็นก็มีราหูขาว ราหูลำบากก็มีราหูดำก็มีราหู สบายก็มีผมยังอยู่ในตำแหน่งราหูสบายแต่ก็ไม่เคยชีวิตสบายหรอกครับเพราะว่ามันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วยมันไม่ใช่ดูแต่ราหูอย่างเดียวแต่ให้รู้ไว้ว่าอ๋อโอเคมันก็จะมีเรื่องสบายบางเรื่องนะอะไรประมาณนี้ราหูมันลำบากหรือมันสบายมันแปลว่าความ passion นี่แหละ passion เยอะก็ขวนขวายให้ตัวเองสบายไง กับคนที่ไม่มี passion ก็คือ ก็ทำอยู่อย่างนั้นน่ะมีอะไรเข้ามา อย่างเช่นพ่อแม่มีหนี้มีสินให้เราก็รับหนี้รับสินแล้วก็ไม่ได้ไปพัฒนาตัวเองให้เกิดความเจริญมันก็กลายเป็นว่าก็ย่ำอยู่กับที่ตรงนั้นก็คือราหูดำก็ได้ด้วยนะครับ แต่คนที่แบบ คนที่สมมติว่าพ่อแม่มีหนี้สินอะเราไปแสวงหาดินแดนใหม่เพื่อให้ได้ โอกาสใหม่ๆเราก็ได้เงินเดือนมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีกินมีอยู่ดีขึ้นก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ราหูก็เป็นตัวกำหนดได้เห็นไหมครับราหูเนี่ยเป็นตัวกำหนดความรวยความจนได้ด้วยได้หนึ่งเหตุผลแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดจะอยู่ที่ดาวราหูไม่ใช่ครับแต่ดาวราหูมันคือความโลภไงมันหมายความว่ามันเป็นตัวแทนแต่หมายถึงว่าความขยันความเอาจริงเอาจังความขมักเขม้นเนี่ย สมมติว่าเราขมักเขม้นในการหาตังค์เราเอาจริงเอาจังในการหาตังค์มันก็ต้องรวยสิถูกป่ะครับแต่คนบางคนเนี่ยมีตามมีตามเกิดได้เท่าไหร่ก็ตามมีตามเกิดอะไรเงี้ยก็คือย่ำอยู่กับที่ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่รวยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นราหูดำเห็นไหมครับมันก็แยกกันอยู่แค่นี้แหละครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือบอกลักษณะของราหูก่อนดาวประจำตัวที่พอเป็นกลางธาตุลมเนี่ยคุณก็เอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจครับคือคนกุมเนี่ยเป็นคนรักอิสระมากเพราะเป็นธาตุลมธาตุลมจะเป็นคนที่มีความเป็นเอกเป็นเด่นคือรักอิสระและมีการเดินทางบ่อย ไม่ได้แปลว่าทุกคนแต่ส่วนใหญ่หมายถึงมีการเดินทางบ่อยนะครับก็จะเป็นคนใช้อารมณ์นิดนึง แล้วอารมณ์ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทั้งดีทั้งเสียดีคือพาให้คุณเนี่ยไปได้โชคได้ลาภก็คือไปลุ่มหลงกับสิ่งบางสิ่งเพื่อให้ได้เงินมาแต่บางทีไปผิดที่ผิดทางก็ทำให้เกิดโทษได้เหมือนกันติดคุกติดตารางได้เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะครับเอาประมาณนี้ก่อนเนาะเส้นยาแดงผ่า8บอกครับบอกเลยคนราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตให้มากเข้าทางราหูขาวให้มากครับแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ